เฟืองคลัตช์เดิม open สำหรับใส่ 110i ทุกรุ่นนะจะไปย้ำใส่คลัตช์125ก็ได้ ขนาดเฟือง 65 ฟัน ด้านหน้า 21 ฟันนะอัตราทดอยู่ที่ 3.09 นะก็คือว่าง่ายๆเกียร์1ยาวกว่าเดิมเกียร์2ยาวกว่าเดิมเกียร์3ยาวกว่าเดิมแล้วก็เกียร์4ยาวกว่าเดิมแล้วก็เราสามารถไปไล่เกียร์รับกันได้เลยถ้าผมแนะนำก็ผมจะให้ ลดเกียร์4ตัวกลับสัก2ฟันนะแล้วก็เกียร์อื่นก็ใช้เกียร์เดิม ก็ประมาณนี้นะหรือว่าใครจะเอาไปใส่ในลูกยางซูเปอร์ลีนแบบลูกยางย้ำหมดคลัตช์อ่ะคือเอาไปย้ำได้เลยนะเป็นคลัตช์ open นะเนี่ยผมทำการชุบ zinc มานะชุบ zinc ลุงนะมันจะเป็นสีทองๆหน่อยนะ ก็คือเก่าเก็บนะตั้งไว้นาน ช่วงนี้ก็ไม่ทำแล้วนะก็คือเอาไปสำหรับใส่รถคลัตช์มือนะเหมาะสำหรับรถคลัตช์มือรถแรงๆรถแบบ open อ่ะคลัตช์ open อ่ะหรือว่าใครจะไปใส่ลูก53ก็กล่องเปิด 13,000 14,000ก็ได้แบบว่ารถแบบรถที่ว่าชอบกินสเตอร์ใหญ่อ่ะ พวกรถกินสเตอร์ใหญ่นะอันนี้คือ ล้างแบบล้างบางล้างเบาให้เรียบร้อยแล้วนะก็คือว่าชุบแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เอาไปใส่แล้วก็ไล่พวกเกียร์แนะนำไล่เกียร์4เกียร์เดียวพอนะ แต่บางคนก็ไล่เกียร์1หาด้วยก็ถ้าไล่ก็ไล่ให้มันสั้นลงนะเพราะว่าเกียร์มันยาวมากเกียร์มันยาวมากเราเล่นสเตอร์ใหญ่ได้ รถตรงรถทิปรถโลรถแข่งรถ201ก็ใส่ได้หมดนะสำหรับคลัตช์มือ เนี่ยครับแรงๆเลยโอเคครับ ลืมบอกราคาก็คือขายเป็นคู่นะเป็นคู่แบบนี้เลยเนี่ยครับเป็นคู่แบบนี้เลย เนี่ยครับ 2,500 บาทนะไม่แพงนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายผมมีเหลือแค่5ชุดเท่านั้นนะ5ชุดสุดท้ายคือหมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่ามันไม่มีใครทำเพราะว่ามันเสียเวลามันไม่คุ้มเพราะเวลาสั่งทีประมาณ100ชุด เนี่ยครับใครอยากได้คลัตช์ open แรงๆ 110i นะเอาไปย้ำใส่คลัตช์125คลัตช์ MX คลัตช์โซนิกอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะ สนใจก็ ทักมาเฟซใหม่แคมซิ่งนะในระบบโอนเงินนะพิมพ์ว่าใหม่เนี่ยเว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะของมีไหมเงินมาปัญหาจบครบวงจรครับของไม่มีจะรีวิวทำไมครับอายเขาครับโอเคครับรู้เรื่อง เฟืองคลัตช์ open ใส่ 110i คลัตช์มือ สนใจก็ทักมาเลยนะของมีน้อยมีแค่5ชุดนะอัตราทด 3.09 นะก็เฟืองก็อยู่ที่65 21ฟันนะประมาณนี้นะโอเคเรื่อง